สวัสดีครับ ผมโสธรส่งสินสะอาดนะครับสังกัดแผนกวิศวกรรมบำรุงรักษากองพัฒนางานบำรุงรักษาและธุรกิจนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า 1 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ จากที่เราได้รู้แล้วว่าที่มาที่ไปของงานวิจัยการใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับมาใช้ในการเพาะเลี้ยงสาหร่าย การดำเนินงานระยะแรกเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะทำที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราทำควบคู่กันไปเนี่ยเราก็จะทำการออกแบบทั้งบ่อสาหร่าย ระบบดึงคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงไฟฟ้ามาใช้งานนะครับ ในส่วนของแลบของทางสจลนั้น ก็จะมีการคัดเลือกสายพันธุ์ของสาหร่ายนะครับ ที่เหมาะสมกับการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการเพาะเลี้ยงนะครับ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเราก็ได้มีการออกแบบระบบท่อนะครับนำคาร์บอนไดออกไซด์จากตัว stack ของโรงไฟฟ้าบางปะกงบล็อกที่ 5 นะครับ โดยใช้ blower เนี่ยสูบ CO2 จาก stack นะครับผ่านฟิลเตอร์นะครับผ่าน cooler นะครับเพื่อลดอุณหภูมิเพราะCO2 ก๊าซร้อนเนี่ยมาจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงครับพอผ่าน cooler เสร็จแล้วก็จะมาผ่านอุปกรณ์ดักน้ำ นะครับหลังจากผ่านอุปกรณ์ดักน้ำเสร็จเนี่ยเราก็จะมี blower ตัวที่2นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันของ CO2 เนี่ยอัดลงไปในบ่อนะครับแล้วถึงจะนำลงบ่อ ในส่วนของการออกแบบเนี่ยเราจะใช้การออกแบบโดยโปรแกรม AutoCAD นะครับเป็นออกแบบ 3 มิตินะครับผมส่วนประกอบของโรงเรือนน่ะมันก็จะมีบ่ออยู่ 3 บ่อนะครับที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ใน 3 บ่อนั้นมันก็ต้องออกแบบชุดกวนนะครับเป็นกังหันใบพัดสำหรับกวนประมาณ 3 รอบต่อนาทีให้สาหร่ายได้ทำการเคลื่อนที่นะครับสาหร่ายจะได้ไม่ตกตะกอนอยู่ด้านล่างครับออกแบบทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ได้พันธุ์สาหร่ายจากทางแลบของสจลแล้วนำสาหร่ายที่มีความเข้มข้นนะครับ มาเพาะเลี้ยงที่โรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับ โดยน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำ service นะครับ น้ำนี่ก็จะมาจากอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ซึ่งเป็นน้ำที่ทางโรงไฟฟ้าบางปะกงใช้เป็นน้ำ service อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราได้นำพันธุ์สาหร่ายลงไปในบ่อแล้วครับทดลองเดินระบบเรียบร้อยนะครับ เราก็มีการใส่ปุ๋ยกลางวันเราจะปล่อย CO2 ลงไปนะครับ เมื่อมีแสงกลางวันมีแสงครับเราจะปล่อย CO2 ลงไป กลางคืนไม่มีแสงครับ เราก็จะปิด CO2 นะครับ ใช้แต่ระบบกวนอย่างเดียวนะครับ เมื่อใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยประมาณ 14 วัน มันก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่จะต้องใส่ปุ๋ยครับว่าเมื่อไหร่จะต้องเก็บเกี่ยว สิ่งที่เราสังเกตว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ก็คือเราวัดค่า pH ของน้ำนะครับ โดยเรามี มีตัวเซ็นเซอร์นะครับสำหรับวัด pH ของน้ำ ครับถ้า pH ต่ำกว่า 8 เราก็จะทำการเติมปุ๋ย เมื่อครบ 14 วันแล้วเนี่ยมันจะมีสีเขียวเข้มนะครับเราถึงจะทำการจัดเก็บ การจัดเก็บเราก็จะสูบผ่านระบบท่อนะครับ ไปที่อุปกรณ์จัดเก็บ ซึ่งมีความถี่ให้สาหร่ายสามารถลอดไปได้เนี่ยประมาณ 0.3 ไมครอนนะครับสาหร่ายที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอนเนี่ยก็จะถูกสูบกลับมาที่บ่อเลี้ยง แล้วก็ใส่ปุ๋ยเลี้ยงต่อไปนะครับ ส่วนสาหร่ายที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเราก็จะนำใส่ถาดนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ ที่ตากไว้ประมาณ 1-2 วันครับ เมื่อแห้งแล้วเราก็จะ นำมาชั่งน้ำหนัก แล้วก็ใส่ถุงนะครับแพ็คไว้เพื่อส่งให้ทางหัวหน้าคณะวิจัยทางสจลนะครับ ไปวิเคราะห์คุณสมบัติอีกทีนะครับ เมื่อผ่านแล้วก็ถึงจะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านใช้นะครับ ครับที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี้นะครับ คือตู้ที่ใช้สำหรับควบคุมระบบการเลี้ยงสาหร่ายนะครับ โดยมี สวิตช์สำหรับควบคุม blower ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ สวิตช์สำหรับ ควบคุม กังหันกวนน้ำนะครับ 1 2 3 นะครับทั้ง 3 บ่อนะครับ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับ เอาไว้ควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ตอนเก็บสาหร่ายนะครับ โดยตู้นี้ จะมีเซ็นเซอร์ไปฝังไว้ที่บ่อนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัด pH นะครับ ตรวจวัด ค่า turbid นะครับ ค่าความขุ่นนะครับ แล้วก็ตรวจวัดค่า conductivity นะครับ ที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์พวกนี้ไว้นะครับ ก็เพื่อสะดวกสำหรับคนเลี้ยงนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวจับ pH กับ conductivity เนี่ยจับได้ว่าค่า pH ของน้ำต่ำลงนะครับ ก็จะทำการ feed ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสำหรับใช้เลี้ยง feed ปุ๋ยลงไป auto นะครับ เพื่อรักษาค่า conduct ไว้นะครับ ให้ได้ค่าตามที่เซตไว้นะครับ ทางกฟผ.เนี่ยได้ออกแบบเสริมขึ้นมานะครับ สามารถจะดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับผม ตอนนี้เราจะพามาดูบ่อสาหร่ายนะครับ บ่อสาหร่ายเนี่ยที่เราออกแบบไว้นะครับจะมีขนาดความจุประมาณ 7 ตันนะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงน้ำไม่ถึงนะครับ เราเลี้ยงน้ำตามฝาขอบก็อยู่ที่ประมาณ 5 ตันนะครับ ในบ่อจะประกอบไปด้วย ใบกวนครับ ใบกวนจะหมุนประมาณ3 รอบต่อนาทีครับ แล้วก็จะมีตู้สำหรับมอนิเตอร์ค่าต่างๆนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัด pH วัด turbid แล้ววัด conductivity นะครับ เพื่อใช้ในการเลี้ยงสาหร่ายนะครับ ในส่วนของใบกวนเนี่ยจะเอาไว้สำหรับกวนน้ำนะครับ ไม่ให้สาหร่ายตกตะกอนอยู่ด้านล่างครับ ทีนี้ก็มารู้จักทีมงานเราหนึ่งท่านนะครับ ชื่อคุณล้อมครับผม คุณล้อมจะทำหน้าที่ในการดูแลและเลี้ยงสาหร่ายนะครับ ก็ ที่คุณล้อมกำลังทำอยู่เนี่ย เป็นขั้นตอนการเก็บตอนนี้เราใช้วิธีการเก็บแบบง่ายๆครับ เราไม่ใช้ระบบใหญ่เก็บแล้วนะครับแผ่นผ้าที่ใช้เก็บเนี่ยจะมีขนาด 0.3 ไมครอนนะครับสาหร่ายที่เล็กกว่า 0.3 ไมครอนเนี่ยจะลอดลงไปอยู่ด้านล่างได้นะครับส่วนสาหร่ายที่ใหญ่กว่า 0.3 ไมครอนเนี่ยจะติดอยู่ด้านบนตะแกรงนะครับ หลังจากที่เราได้สาหร่ายแล้วเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณล้อมเก็บได้สาหร่ายแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำการล้างครับ ล้างให้ค่า pH ลงเหลือประมาณ 7 หลังจากล้างแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปเกลี่ยบนเพจนะครับแล้วเตรียมจะนำไปตากครับผมทีนี้ในการทำงานในส่วนเนี้ยเนื่องจากทำงานอยู่กับน้ำและไฟฟ้าครับ เราเลยต้องมีอุปกรณ์สำหรับป้องกันความปลอดภัยนะครับเป็นปลั๊กสำหรับตัดกระแสไฟฟ้าได้ในกรณีที่เกิดไฟรั่วไฟดูดครับผมสูตรปุ๋ยที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับปุ๋ยสูตรซาลุกนะครับเป็นปุ๋ยสำหรับ ใช้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับสำหรับการเลี้ยงสาหร่ายมีอยู่ประมาณ 9 ชนิดใน 9 ชนิดนั้นเนี่ยเราเวลาใส่เนี่ยคือเนื่องจากปริมาณมันไม่เท่ากัน นำมาใส่ผสมกันเลยในครั้งเดียวไม่ได้มันจะต้องค่อยๆใส่ไปทีละชนิดละลายน้ำทีละชนิดแล้วก็ใส่ลงไปหลังจากใส่ปุ๋ยก็ประมาณ 14 วันแต่ในกรณีที่ใช้ CO2 ร่วมด้วยเนี่ยเราจะประหยัดในส่วนของปุ๋ยไปได้พอสมควรครับไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ย ในปริมาณที่ตามที่กำหนดครับผมตอนนี้เราไปดูในส่วนของที่เราเก็บแล้วอยู่ในถาดครับผม ไปครับ หลังจากที่ผ่านการตากมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นสาหร่าย แบบนี้นะครับ มันยังเป็นแผ่นอยู่ เราจะต้องนำไปเข้าแลบนะครับเพื่อบดนะครับ ให้เป็นผงแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านผสมในผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ เดี๋ยวฝากให้น้องเอาไปเข้าแลบครับ ครับผม